กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม กลับมาพบกันวันนี้ในช่อง LEONEL PEPSI นะครับผม เช่นเคยครับผมวันนี้ผมก็มี trick ดีๆ มานำเสนออีกเช่นเคยครับ trick ในวันนี้ก็คือการเช็คสเปคคอมของเรานั่นเองนะครับ ว่าเราใช้สเปคอะไรอยู่นั่นเอง ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไปเข้าร้านคอมแล้วร้านก็แนะนำมาว่าเฮ้ยเอาเครื่องนี้ครับผมเครื่องนี้เล่นเกมแรง เครื่องนั้นเล่นเกมแรง <coughs> เครื่องนี้พิมพ์งานดีเครื่องนั้นพิมพ์งานไม่ดีเครื่องนี้เล่นเกมดีที่สุดอะไรเงี้ยหรือบางคนอาจจะแบบฝากให้คนที่รู้เรื่องคอมเนี่ยซื้อมาให้เลยอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะว่าแต่ละอย่างคืออะไรซึ่งคลิปที่แล้วที่ผมสอนไปก็คือการจัดสเปคคอมด้วยตัวเองนะส่วนคลิปนี้ก็เผื่อบางคนมีคอมมาแล้วแต่ว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองใช้อะไรอยู่ ผมก็จะมีวิธีมาให้ทำตามนั่นเองครับผม trick ที่ผมจะเอามานำเสนอในวันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง วิธีง่ายๆในเบื้องต้นนะครับสำหรับอะไรที่มันไม่เจาะลึกจนเกินไปครับ เป็นสอง สองแบบง่ายๆ ก็คือแบบที่หนึ่งก็จะเป็นการตรวจโดยใช้โปรแกรมที่ติดมากับเครื่องทุกเครื่องแน่นอนครับผม เราสามารถเช็คได้จากทุกเครื่องเลยโดยที่ไม่ต้องโหลดโปรแกรมอะไรมาเลยครับเอาง่ายๆก็คือแบบแรกก็คือแบบไม่ต้องโหลดโปรแกรม ส่วนแบบที่สองก็คือแบบโหลดโปรแกรมมานั่นเองครับผม <coughs> โอเค เรามาลุยกันเลยดีกว่าสำหรับวิธีแรกนะครับ ให้เรามาที่นี่ครับ ที่พิมพ์ค้นหาครับผมสำหรับ Windows สิบ หรือ Windows เจ็ด ไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่านะทุกวันนี้ บางคนก็ Windows สิบเอ็ด แล้วครับ ส่วนผมยัง Windows สิบ อยู่นะอ่ะโอเค วิธีแรกก็คือการเช็คสเปคเครื่องเบื้องต้นโดยที่ไม่ต้องโหลดโปรแกรมนั่นเอง จะใช้สิ่งที่มากับเครื่องนะครับ ให้เราพิมพ์ตัว D ตัว X D I A G ครับผม D X D I A G นี่ครับผม มันจะขึ้นเป็นตัวนี้ ตัวโปรแกรมนี้ ต่อไป เราก็กดเข้าไปเลยครับผม ทีนี้คอมเราก็จะถามว่า เนี่ย เราต้องการที่จะเช็คข้อมูลเกี่ยวกับไดรเวอร์เราหรือ <coughs> อุปกรณ์เราในเครื่องคอมของคุณหรือไม่ มันก็ถามไปงั้นนะครับ เราก็บอกว่า yes เราอนุญาตให้เราเข้าถึงข้อมูลในตัวคอมเราได้นั่นเอง มันก็จะประมวลผลครับว่าตัวคอมเราใช้อะไรบ้างในเบื้องต้นนะ โอเค คอมผมนะครับ ตอนนี้ผมใช้ ไอ เจ็ด แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับเนี่ย processor ตัวนี้เป็น CPU นะ เอาภาษาบ้านๆก็คือ CPU processor เนี่ยครับ ผมใช้ Intel ไอ เจ็ด แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ ครับผม ส่วน RAM ผมใช้ RAM อยู่ สิบหก กิกครับผมเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ เมกะไบต์นะครับ รวมก็คือ สิบหก กิกนั่นเอง DirectX สิบสอง ครับ อันนี้เป็นซอฟต์แวร์สำหรับ กราฟิกทั่วไป ครับผม มีอะไรอีกบ้างที่เราดูได้ในโปรแกรมนี้ Display ครับ มาดูที่ Display อันนี้เป็นระบบนะ ระบบปฏิบัติการเบื้องต้นของคอมเรา มาดูที่ Display ครับ Display หนึ่ง <coughs> ผมใช้ การ์ดจอ GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ครับผมสำหรับการ์ดจอที่ผมใช้นะเนี่ย เป็นการ์ดจอ NVIDIA GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นั่นเอง ซึ่งมีความจุอยู่ที่นี่ครับแปดกิกฮะ แปดพัน เมกะบิต แปดพัน เมกะไบต์ไม่ใช่เมกะบิต เมกะไบต์ ก็คือแปดกิกนั่นเองครับสำหรับการ์ดจอ ซึ่งจอที่ผมใช้เนี่ย อันนี้เป็น Display หนึ่ง Display สอง ก็คืออะไรก็คือตอนนี้ผมต่อสองจอนะ ตอนเนี้ย Display หนึ่ง ก็คือตัวนี้ ตัวนี้คือตัวหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ครับผมเนี่ยจอที่เราจอที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็นจอหนึ่งก็คือจอนี้ ส่วนจอสอง ก็ใช้การ์ดจอในการ แสดงผลเหมือนกันครับผม GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ก็คือใช้ตัวเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าต่อสองจอ ก็เป็นตัวหกสิบเฮิร์ตซ์นะครับสำหรับจอสำรองของผมนั่นเอง ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น ซาวนะครับซาว ตอนนี้ ทำไมถึงมีซาวหนึ่งและซาวสองเพราะว่าผมต่อสอง เขาเรียกอะไรสอง สอง device อะสองอุปกรณ์เนาะซึ่ง device device อะไรนะอุปกรณ์ที่หนึ่งอะเอาภาษาไทย อุปกรณ์ที่หนึ่ง <laughs> ก็คือผมต่อหูฟังครับ เป็น HyperX Cloud ทู เนี่ย เป็นตัวนี้ Headset Earphone HyperX มันก็จะขึ้นตัวนี้ อ่ะ ต่อไป ซาวสอง ก็คือ ผมต่อลำโพงครับ เป็นสายแจ็ค แจ็ค แจ็คข้างหลังอะ แจ็ค สามจุดห้า ผมต่อเสียบสามแจ็ค แจ็ค สามจุดห้า ตัวหนึ่ง แล้วก็หูฟัง ยู เอส บี ตัวหนึ่งครับ เนี่ย ก็เลยเป็นซาวหนึ่งและซาวสอง <coughs> ส่วน input input คืออะไร ก็คือพวกที่เรา เสียบ เพิ่มเติมมานอกเหนือจาก ไอ้พวกที่อยู่ในตัวเคสคอมแล้วนะครับ ก็จะเป็นพวกเมาส์คีย์บอร์ด นี่ครับ มี คีย์บอร์ดอะไรใช้เมาส์ จี หนึ่งศูนย์สอง ผมไม่ไม่ผมใช้ Razer Siren X นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ โปรแกรมที่ติดมากับเครื่องนะ ซึ่งมันก็ ขาดอะไรไปหรือเปล่าจากคลิปที่แล้ว ขาดเมนบอร์ดครับ ไม่มีบอกเมนบอร์ดนะสำหรับโปรแกรมนี้ อ๋อมี CPU มี RAM มีการ์ดจอที่เราใช้ นะครับผม ประมาณนี้ไม่มีบอกนะว่าใช้ SSD SSD ไม่มี โอเค เสร็จครับผมสำหรับการเช็คข้อมูลหรือเช็คสเปค ที่เราใช้อยู่นะครับสำหรับเครื่องคอมเรานะ สำหรับแบบที่หนึ่งก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแบบที่หนึ่งก็คือ แบบไม่ต้องโหลดโปรแกรมอะไรมานะครับ ส่วนแบบที่สอง เดี๋ยว แบบที่สองนะครับก็คือแบบโหลดโปรแกรมมานั่นเองนะครับผม มันดียังไงครับสำหรับการโหลดโปรแกรมมานี้ก็คือมันมีบอกเมนบอร์ดด้วยครับผมสำหรับโปรแกรมที่ผมจะโหลดมานะ มันจะมีบอกตัวเมนบอร์ดตัว ว่าเราใช้เมนบอร์ดยี่ห้อไหนรุ่นไหนอะไรประมาณนี้ครับผม ซึ่ง พิมพ์ว่าอะไรโปรแกรมที่เราจะโหลดก็คือนี่ครับ พิมพ์ CPU วรรคตัว Z นะครับ CPU Z หรือ CPU Z นั่นเอง เราก็ไปโหลดมันได้เลยครับสำหรับเว็บ CPU Z เนี่ย <coughs> เราก็เลื่อนลงมาครับ เป็นตัวนี้เลยครับ Setup ตัวแรกเนี่ยสำหรับทั้ง สามสิบสอง และ หกสิบสี่ บิต แล้วก็โหลดมา มันก็จะได้เป็นไฟล์สักครู่เดี๋ยวผมเปิดดู อยู่ไหนนะอ่ะผมโหลดมาแล้วครับเนี่ย ผมโหลดมาแล้วนะ อันนี้คือผมโหลดมาแล้ว มันจะเป็นไฟล์เนี่ย CPU Z หนึ่งจุดเก้าหก หรือ หนึ่ง จุดอะไรก็แล้วแต่ครับ มันแล้วแต่การอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ เราก็กดดับเบิลคลิกติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้ว หน้าตาของโปรแกรมมันก็จะเป็นตัวนี้ครับผม นี่ ตัวนี้ เป็น CPU Z ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ได้ตัวนี้มาแล้ว เราก็กดเข้าไปครับผม ดับเบิลคลิก แล้วก็คุณต้องการที่จะอนุญาตให้แอปพลิเคชันนี้เข้าถึงอุปกรณ์ของคุณหรือไม่ เราก็โอเค yes เราก็กด yes ไปนะครับ เพื่อที่อนุญาตให้เขามาเช็คตัวโปรแกรมของเรานั่นเองนะครับผม โอเค มาแล้วครับสำหรับโปรแกรมที่ผมใช้เช็คสเปคคอมของเรานะครับผม ก็ตัวนี้จะละเอียดค่อนข้างที่จะละเอียดกว่านะ มีทั้ง core speed มีทั้งการกินไฟอะไรต่ออะไร bus speed เยอะแยะไปหมด ซึ่ง โอ้ มากมายก่ายกอง เอาเป็นว่าเราดูแค่ง่ายๆเบื้องต้นก็พอ CPU ดูที่ตัวแรกครับเนี่ย มันขยายจอใหญ่ไม่ได้เนาะ มันสุดแล้วฮะ มันใหญ่แค่นี้ ซึ่งไม่รู้ว่าคนดูจะเห็นหรือเปล่า มันสุดแล้วครับ ขยายไม่ได้ โอเค มาดูครับ หัวข้อแรกตรงนี้ CPU มันก็จะบอกครับว่าเราใช้ Intel Core ไอ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับสำหรับ CPU ของผมเนี่ย เป็น Coffee Lake Socket หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง แอล จี เอ นั่นเอง ก็จะมีอัตราการกินไฟ พวก Core Speed อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็รายละเอียดก็ค่อนข้างลึกนะพวกนี้ อันนี้เป็น หก Core สิบสอง Thread ครับสำหรับ CPU ของผมนะสำหรับ ไอ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ต่อไป Cache ตัวนี้ก็ เป็นแยกมาจาก CPU อีกนะ ตัวเนี้ย ก็ไม่มีอะไร เราไม่ได้เจาะจงอะไรขนาดนั้น โอเค ต่อมานี่ครับ มาดูหัวข้อเมนบอร์ด เมนบอร์ดของเราใช้อะไร นี่ครับ เป็นยี่ห้อ ASRock นะครับผม ยี่ห้อของผมก็คือ ASRock ส่วนรุ่นของยี่ห้อนั้น ที่ผมใช้ก็คือ แซด สามเจ็ดศูนย์ Pro สี่ ครับผม เมนบอร์ดของผมนะ เป็นตัว แซด สามเจ็ดศูนย์ ก็ก็จะเป็น ชิปเซ็ต ก็คือ Coffee Lake ก็คือเป็นชิปเซ็ตที่รองรับนะสำหรับตัวเมนบอร์ดนี้นะ ก็โอเค เราซื้อรู้แค่ชื่อรุ่นก็พอ มาดูตัวต่อไปครับ Memory Memory ก็คือ RAM นั่นเองครับผม RAM ของผมนี่ครับ เป็นตัว DDR สี่ ตอนนี้ผมเสียบแค่ สอง ตัวนะ มันก็เลยขึ้นว่า Dual รวม สอง ตัวก็เป็น สิบหก กิกครับผม เนี่ย สิบหก กิกะไบต์ ก็คือผมใช้ตัวละแปดนะ สิบหก กิกะไบต์ อันนี้ก็เป็น อัตราความเร็วทั่วไปเฉลี่ยของ CPU เอ้ย CPU บ้าอะไรนะ RAM ผมนั่นเองครับผม ส่วนพวกนี้ก็ข้อมูลที่ลึกเข้าไปอีกก็ไปศึกษากันเอาดู ศึกษาดูเอา เฮ้เอาดูถูกแล้ว เอ้ย ดูเอาถูกแล้ว เอส พี ดี คืออะไร ก็คือ Sprite Slider นั่นเอง ตุ้ย ไม่ใช่ อันนี้ เอส พี ดี คืออะไรเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตัวนี้ อ๋อ เอส พี ดี ก็คือ RAM ที่เราเสียบอยู่นั่นเอง รายละเอียด RAM เนี่ย ว่าเราเสียบสล็อตไหนอยู่นะครับตอนนี้ ซึ่ง CPU ของ เอ้ย ไม่ใช่ CPU เมนบอร์ดของผมเนี่ย มีทั้งหมด สี่ สล็อตนะ ในการเสียบ RAM ผมเสียบสล็อตที่ สอง และสล็อตที่ สี่ นะครับ นะครับผม ซึ่งการเสียบ RAM เนี่ย มันต้องเว้น หนึ่ง ช่องปกติอยู่แล้วนะ สมมติถ้าเราเสียบช่องหนึ่ง ช่องต่อไปที่เราจะเสียบ ถ้าเราเสียบ สอง อันนะ ก็คือ ช่องที่ หนึ่ง กับช่องที่ สาม ครับผม แต่ผมไม่ได้ใช้ หนึ่ง กับ สาม ผมใช้ช่องที่ สอง และก็ สี่ นะครับผม ซึ่ง มันเป็น คำแนะนำจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ว่า ไม่ควรเสียบ หนึ่ง กับ สอง ต่อกันอย่างนี้นะครับผม ซึ่งผมก็ลืมไปแล้วแหละว่าเหตุผลว่าทำไม ผมก็เสียบ หนึ่ง กับ สาม ไม่ หนึ่ง กับ สาม ก็ สอง กับ สี่ ครับ สมมติถ้า เอ่อ ช่องเสียบแรมเรามี สี่ ช่องนะ แต่ถ้าเรามี แค่ สอง สล็อตเราก็เสียบ หนึ่ง กับ สอง ไปปกติครับผม อันนั้นคือเสียบปกติได้เลย ไม่ต้องตกใจนะครับผม สำหรับคนที่มี ช่องเสียบแรมแค่ สอง ช่องนะ ต่อไปครับกราฟิกก็คือ เอ่อ ฮาร์ดแวร์แสดงผลของเรานะครับผม นี่ครับ รายละเอียดของ เอ่อ การ์ดจอของผมนั่นเอง ก็เป็น NVIDIA GeForce GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นั่นเองครับผม ก็เป็นยี่ห้อ Colorful นะของผม ไม่ได้เป็นยี่ห้อดังอะไรมากมาย เป็นยี่ห้อทั่วไป เน้น เน้นราคาถูกนะ เพราะว่าการ์ดจออย่างที่รู้ครับว่าช่วงนี้ อืมอภิมหาเลยครับสำหรับราคานะมัน มัน ดาวรถยนต์ได้อะการ์ดจอตัวหนึ่งครับราคา ราคาก็คือดาวรถยนต์สี่ประตูกระบะสี่ประตูได้เลยครับผม ผมก็ผมก็ใช้ตัวนี้ครับเอาที่ไหวก่อนครับหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ก็ถือว่าโหดมากแล้วนะครับราคาตอนนี้ ถ้าเป็นตัวท็อปอย่างเช่นสามศูนย์แปดศูนย์ Ti ช่วงนี้ก็โอ้เป็นแสนได้อะ ก็ไม่ไหวครับสำหรับราคานั้นผมก็ใช้ตามกำลังไปก่อน ก็ กำลังผมก็หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ครับ เป็น Colorful เนี่ยก็เป็นรายละเอียดครับเป็นไซส์ขนาดแปดกิกะไบต์นั่นเองนะครับผม <coughs> โอเค พวกนี้ก็จะเป็นพวก ทดสอบมั้ง benchmark เอา มา โอเคครับผมสำหรับการเช็คสเปค ของเราในวันนี้ก็ มีประมาณนี้ครับผม สำหรับโปรแกรมที่โหลดมานะครับชื่อ ซี พี ยู Z หรือ ซี พี ยู Z นั่นเองถ้าเอาออกเสียงตามภาษาอังกฤษที่ถูกต้องนะเย็ดลูก เอาเป๊ะไปไหนโอเค โปรแกรมนี้มีอะไรบ้างที่เรารู้มากกว่าโปรแกรมที่เราไม่ได้โหลดมานะฮะ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูเลย นี่ นี่นะฮะ ซี พี ยู Z คือโปรแกรมที่ผมโหลดมาเมื่อกี้ ส่วนโปรแกรมนี้ DirectX เนี่ยตัวเนี้ยมันคือโปรแกรมที่ติดมากับเครื่องทุกเครื่องอยู่แล้วครับผม ก็คือ เนี่ยฮะ มันมีเมนบอร์ดบอกด้วยนะครับว่ามี มีรุ่นอะ มีรุ่นของยี่ห้อมียี่ห้อด้วยมีรุ่นบอกด้วยส่วนตัวนี้มันจะมีแค่ ซาวมีการ์ดจอแล้วก็มี CPU RAM แค่นี้ครับผมส่วนตัวนี้มันจะมีรายละเอียดมากกว่านะครับเนี่ยในเรื่องของการกินไฟ เมนบอร์ดยี่ห้อของเมนบอร์ดยี่ห้อ แรมเสียบแรมช่องไหนบ้างอะไรเงี้ย การ์ดจออะไร กี่กิกกี่อะไรเงี้ยอืมมันชัดมันชัดเจนกว่าโอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับการ เช็คสเปคคอมของตัวเองที่เราใช้อยู่นั่นเอง ก็ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกด LIKE กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับวันนี้ บายบาย